สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ สวนเกษตรโมริยานะครับ ก็หายหน้าไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนเกษตรโมริยา2นะครับ สวนเกษตรโมริยา1เนี่ยอยู่ที่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ แต่ตอนนี้ผมมา ทำอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นสวนเกษตรโมริยาเหมือนกัน แต่อยู่ที่ อำเภอแม่จันนะครับ บ้านปากกาวนะครับ ก็ ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือโรงเรือนนะครับ เมลอนเก่านะครับ มีอยู่3โรงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเริ่ม ที่จะ ปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับ ก็อยากจะ แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่ กำลังมีความคิดที่จะเริ่มต้นจะปลูกยังไงจะ เริ่มต้นยังไงดีนะครับ ก็ไปติดตามกันนะครับผมจะพาเพื่อนๆมา ดูโรงเรือนนะครับโรงแรกเนี่ย นะครับเป็นโรง เมลอนเก่านะครับ ขนาดนี้ก็5 คูณ 20 เมตรนะครับ โรงเมลอนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีประตู2ชั้นนะครับ ก็ชั้นแรกนี่ก็จะประมาณ2เมตรแล้วครับ ก็จะเหลือพื้นที่ข้างในก็5 คูณ 18นะครับ ผม จะปลูกใน ท่อซีเมนต์นะครับ ตอนนี้ท่อที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ย มีความจุ ท่อ70นะครับ ท่อ70วงในเนี่ย70ความจริงผมอยากได้ขนาด60นะครับ แต่หายาก นะครับโรงเนี้ยก็ กว่าจะรวบรวมท่อได้ก็ใช้เวลานะครับ ข้างในเนี้ยเรียงท่ออยู่ ได้อยู่63ท่อนะครับ ในพื้นที่ขนาดนี้นะครับ ผมก็จะเรียงเป็นท่อคู่นะครับ แล้วก็ มีระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ ตอนนี้ก็ เรียงท่อนี่คือ โรงเรือนแรกนะครับ โรงเรือนที่1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโรงเรือนที่2เราไปดูโรงเรือนที่2นะครับ โรงเรือนที่2ก็ขนาดเดียวกันครับ5 คูณ 20นะครับ ก็ มีประตู2ชั้น เป็นโรงเมลอนเก่านะครับ ข้อดีข้อเสียก็ แตกต่างกันไปนะครับ อย่างโรงเรือนที่แม่สายนะของผมก็ ขนาดเดียวนะครับ คือ12 คูณ 30 เมตร ก็ เท่ากับ3โรงกับอีก ครึ่งหนึ่งของที่นี่นะครับ3โรงครึ่งของที่นี่ครับ อันนี้ โรงเรือนที่2นะครับ ก็ เป็นท่อขนาด60นะครับ ผมรวบรวมได้ ก็ถ้าเปิดได้ท่อขนาด60เนี่ยมันจะพอดีนะครับ ไม่เปลืองดินด้วย แล้วก็จัดเรียง ได้สวยงามแล้วก็ได้จำนวนต้นก็เยอะด้วยนะครับ ในที่เนี้ย ตอนนี้มีอยู่63นะครับ แต่ว่ายังมีพื้นที่ ที่ผมจะสามารถเรียงได้อีก2แถวนะครับ แสดงว่า โรงที่2เนี่ยจะได้วางท่อได้ถึง71ท่อนะครับ เพราะผมจะเว้นไว้ ใน แถวสุดท้ายเนี่ยผมจะเว้น เพราะว่า เพื่อการเดินเข้าสะดวกนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเว้นไว้นะครับ ท่อหนึ่งก็แถวสุดท้ายจะมี3ท่อนะครับ ก็จะได้แค่71ท่อนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูโรงที่ 3ครับมาแล้วนะครับ
ครับผมออกผม
นี่เป็น โรงเรือนที่3นะครับ โรงเรือนที่3ก็จะได้ท่ออีกขนาดหนึ่งนะครับ ผมตั้งใจอยากจะได้ท่อ60นะครับ แต่ว่า รวบรวมยากครับ เพราะว่าท่อ60เนี่ยไม่ค่อยมีร้านไหนทำนะครับ ดังนั้นในโรงนี้จะได้ท่อเล็กลงมาอีกหน่อยหนึ่ง55นะครับ ท่อที่ไม่มี ขอบด้านบนนะครับ ก็จะเป็นท่อแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ท่อเล็กแล้วก็จัดเรียงก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ขนาดนี้ก็โอเคครับ ถ้าเผื่อหาได้ก็จะได้พื้นที่เยอะ จะได้ วางท่อได้เยอะขึ้นนะครับ ในโรงเรือนนี้ผม คิดว่า จะวาง71ท่อเหมือนกับโรงที่2นะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีพื้นที่เหลืออีกนะครับ ตอนนี้ ทั้งหมดเนี่ย60นะครับ จะมีพื้นที่วางได้อีก3แถว แสดงว่า โรงนี้ก็จะได้ ท่อจำนวนเยอะกว่า โรงที่2นะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลัง เรียงท่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ระบบน้ำ นะครับ ผมก็จะใช้แบบอัตโนมัติ คลิปหน้านะครับ ผมก็จะ แนะนำเพื่อนๆว่าจะทำระบบน้ำอัตโนมัติยังไงนะครับ ผมก็เรียนรู้เองครับจาก YouTube บ้างนะครับ แต่ก็ เรียนถูกเรียนผิดไปนะครับ แต่เดี๋ยวเราดูว่าระบบอัตโนมัติน้ำอัตโนมัติเนี่ยของผมเนี่ยจะใช้การได้ไหมนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็ ขอเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วผมจะมีคลิปครั้งหน้าจะมีคลิปที่ให้ความรู้ต่อไปนะครับ เพื่อนๆมีอะไรอยากจะถามนะครับ ก็ถ้าเผื่อผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ก็สามารถถามมาได้นะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ